แม่กับกองเชียร์ เอาแล่นแล่นมาเร็วเร็วเร็ว จะเมือน่ะ เร็วเร็วนี่ อยู่นี่ได้ เป็นหมาน้อยเฝ้าที่ได้ เอาบ่ ฮะ แล่นนี่กรุงกุ้งกิ้ง ไปกินน้ำไป เฮ็ดหน้างงๆ อีก เฮ็ดหน้างงๆ อีก มา มากินน้ำมา หมดแรงหรือยัง ฮะ น้ำนี่บ่มากินเถอะดอก ไปกินน้ำมา มา มากินน้ำมา มาติละ มาเร็วเร็วเร็ว มาเทไว้ให้แล้วนี่เร็วๆ เจี๊ยะเจี๊ยะ เอ้ย ฮู้ได้ว่าน้ำเจ้าของอยู่นี่ สะอาดแค่นี้ โอ้ย
กินน้ำ กินน้ำ
หลายซะเหลือเกิน
กินน้ำเร็ว กินน้ำ กินน้ำ
หาเลียล่ะ แบลบแบลบแบลบ สามเลียละมั้ง <laughs> สามเลีย
กินน้ำ เอาน้ำ
แบลบแบลบแบลบ
มาล้างขา
ไปล้างขาเร็วๆ ล้างขามา ล้างขาก่อนขึ้นรถ